การบริหารทีมของท่าน หลังจากที่ท่านเข้าแอปพลิเคชันมาแล้ว ให้ท่านเลือกคำว่า Pacer ด้านล่างจะมีคำว่าทีมของฉัน ให้ท่านเลือกคำว่าทีมของฉัน และท่านจะพบกับองค์กรของท่าน แถบทางด้านซ้ายจะมีข้อมูล 3 ส่วนด้วยกัน ได้แก่ข้อมูลทีมงาน ข้อมูลการซื้อขาย และคอมมิชชั่น ในส่วนของข้อมูลทีมงานแบ่งเป็น 4 ส่วน คือแผนภูมิ 2 สายงาน แผนภูมิผู้แนะนำ รายงาน 2 สายงาน รายงานผู้แนะนำ แผนภูมิ 2 สายงานจะแสดงถึงข้อมูลสมาชิกในองค์กรของท่าน โดยที่เลื่อนมาด้านล่างท่านจะเห็นแผน 2 สายงานทางด้านซ้ายและด้านขวาของท่าน ปุ่มปีกกาทางด้านซ้ายท่านสามารถเลือกได้ และองค์กรที่มีต่อเนื่องจะมีลูกศรสีดำเกิดขึ้น เมื่อท่านคลิกจะเห็นข้อมูลในเบื้องต้น หลังจากนั้นกดดูสายงานเพื่อจะดูองค์กรของสมาชิกท่านนั้น จะเห็นองค์กรของสมาชิกท่านนั้น แบบ 2 สายงานทั้งซ้ายและขวา โดยสายงานนั้นจะแสดงสถานะตั้งแต่ระดับ JP ขึ้นไปหรือ Junior Pacer ขึ้นไปนั่นเอง ปุ่มปีกกาทางด้านซ้ายสุด หากท่านกด จะเป็นองค์กรของท่านในตำแหน่งข้างล่างสุด และเมื่อกดปุ่มตรงกลาง จะแสดงตำแหน่งของสมาชิกที่เหนือขึ้นไป 1 ชั้น และเมื่อกดปุ่มปีกกาทางด้านขวาจะแสดงตำแหน่งสมาชิกที่อยู่ขวาสุด เมื่อกดปุ่มด้านบนสุดจะกลับมาที่ตำแหน่งเดิมของท่าน ข้อมูลทีมงานส่วนที่ 2 แผนภูมิผู้แนะนำ จะแสดงข้อมูลของสถานะของคนที่ท่านแนะนำโดยตรง ส่วนที่ 3 รายงาน 2 สายงาน จะแสดงรูปแบบของการรายงานผลในแบบตาราง มีการรายงานผลของชื่อสมาชิก คะแนนส่วนตัว คะแนนสายงาน และชั้นตำแหน่งของสายงาน ทางด้านซ้ายและด้านขวา ส่วนที่ 4 เป็นรายงานผู้แนะนำ จะแสดงข้อมูลทั้งหมดของคนที่ท่านแนะนำโดยตรง ในส่วนต่อไปเป็นส่วนของข้อมูลการซื้อขาย จะแสดงประวัติของการซื้อ หากมีประวัติการซื้อขาย จะแสดงในส่วนนี้ ส่วนต่อไปเป็นส่วนของคอมมิชชั่น โดยแบ่งเป็น 4 ส่วนคือ Commission Joining Bonus Commission Connecting Bonus Commission Managing Bonus และสรุปยอดคอมมิชชั่นทั้งเดือน ส่วนแรกคือส่วนของ Commission Joining Bonus ส่วนที่ 2 คือคอมมิชชั่นในส่วนของ Connecting Bonus จะแสดงข้อมูลทั้งหมดขององค์กรของท่าน ส่วนที่ 3 คือส่วนของ Managing Bonus จะแสดงจำนวนคอมมิชชั่นของท่าน และสุดท้ายเป็นส่วนของการสรุปคอมมิชชั่นรายเดือน จะเป็นการรวมยอดของคอมมิชชั่นในทุกๆข้อในหัวข้อนี้ จะแสดงทั้งในส่วนของ Joining Bonus Connecting Bonus Managing Bonus